เชิงแบบแขวะเขาไงเขาใช้กางเกงในแพงไงแต่เขาใช้มือหนึ่งนะครับแต่เขาไม่นิยมใช้มือสองกันนะครับขอโทษทีแล้วกันนะครับ ครับผม
ไอ้เหี้ย กูขายทิ้งแล้วไอ้เหี้ยซื้อใหม่กูเอาใหม่
คุณร้อนตัวไปไหนเนี่ยคุณมีของมือสองเหรอคุณก็ไม่มีเนี่ย
น้องหนึ่งน้อง
โอ้ยหัวแตกเลยทีมทีมทีมเฮ้ย
พี่น้องแล้ว เหี้ยอะไรจะอยู่ไปไหนล่ะ
วันนี้ผมก็มีเว็บมาแนะนำให้ทุกคนนะครับชื่อเว็บว่า ที เอช Shop นะครับมีทั้งสุ่มเพชรฟรีไฟสุ่มของ rare แล้วก็ถ้าใครเติมเงินเกินสองร้อยบาทนะครับจะได้สิทธิ์ลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่น เพชรฟรีๆเลยนะครับ อันดับแรกก็ไปที่ สุ่มบัตรสร้างห้องนะครับ ก็บัตรสร้างห้องก็มีเยอะเลยนะครับผมสูงสุดก็สิบใบเลยนะครับต่อไปก็สุ่มของ rare นะครับสุ่มของ rare ก็จะมีทั้งแบบท่าปักธงแล้วก็เป๋ากระต่ายหัวขาวแล้วก็เขาเขาแล้วก็หมวก F ก็ต่อไปนะครับสุ่มเพชร Free Fire ครับสุ่มเพชร Free Fire ก็ปกติเลยครับสูงสุดก็ ห้าพัน เพชรนะครับผมก็มาสุ่มกันได้นะครับก็นี่แหละครับวันนี้ผมจะมาสุ่มของหายากให้ทุกคนดูนะครับ ก็ผมเติมไปสามร้อยบาทนะครับก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับมาครั้งแรกไป เฮึบเฮึบเฮึบ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องออกแล้วครั้งแรกต้องมาแล้ว แล้วนล็อกโอ้โหไม่ออก ไม่เป็นไรครับ ต่อเลยต่อเลยเพราะเติมมาเยอะต่อเลยต่อเลย เฮึบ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  โอ้โห ไม่ออกอีกแล้วไม่เป็นไรได้สิบห้า point ถือว่าได้อยู่ มาครั้งที่สามเฮึบ เฮึบเฮึบเฮึบ ต้องออกแล้วต้องออกแล้วต้องออกแล้วแรกล็อกต้องออกแล้วโอ้โห ไม่ออก ต่อเลย ต่อเลย คือคือมีเยอะไงคือเติมมาเยอะไงต้องต้องออกแล้วครั้งที่สี่แล้วนะครับ แรกล็อกโอ้โหได้ห้าเครดิตอีกแล้วอะไรวะเนี่ยมา ต่อเลย เฮึบเฮึบเฮึบเฮ้ยถ้ามังกรเย็ดเข้ก็ถ้าได้แล้วก็ทักเพจไปเลยนะครับ ก็เราส่งหลักฐานไปให้เขานะครับเขาก็จะส่ง ไอ ดี มาให้เรานะครับ แล้วเราก็จะได้แล้วครับรหัสโอเคครับก็ถ้าใครสนใจสุ่มของแรแบบผมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สายในเทพเจ้า
ก็เดี๋ยวลูกน้องยืนซ้ายขวาไม่เห็นเหรอ
ลองลูกน้องลอง
ลูกน้องเลย
ลูกน้อง
พวกเองนี่มันไฟต่ำจริงเลยว่ะเฮ้ยจริงนะ
เดี๋ยวไป
แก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 วันเดียวนะวันเดียววันเดียว
ผมไม่ เออยอมก่อน
ไม่ไม่ไม่พวกไม่ไม่พวกเองนี่มันไฟต่ำจริงไปคบอะไรกับนะคนหน้าไฟต่ำจริง
อะไรนะ
ฮะเปล่าครับ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
อะไรนะ
โอ้โห
ไม่มีอะไรหรอก
เธอจะไปขอห้าวจังเลยเขามีคนเดียวอ่ะ
เออเฮียคอมเมนต์แรงเกินนะ
จริงจริงจริง
มาก็สามคนนะกระดักกระทืบนะ
มาดิ
หิวข้าวแม่งหิวข้าว
หืมครับผมผัดพริกแกงอร่อยมากจริง เอ้ยเอ้ยมึนหัวเลย กินเผ็ดเกิน โอ้ยหูอื้อ โอ้ยหูอื้อไม่หูอื้อ
ดูดาวมีตัวนะเอ้ยไม่ใช่หอนาฬิกามีตัวนะ
ใช่ ที่มัน
ไอ้ลูกน้องพี่มันแจ้งจุดดีจริงว่ะพี่ครับผม
แล้วทำไม
เออมัน
ของจริงเขาแจ้งกันทุกตำแหน่ง
ครับผมเข้าใจเข้าใจ มีตัวเฮ้ยเฮ้ยมีตัวเฮ้ยเต็มห่อเลยเฮ้ย
เรียกปืนอะไรอ่ะ เออรู้แล้ว เอาเอาเอามันเอามันฆ่าแน่
มาทีดิ
ตายแน่ตายแน่โดนเลยตายเลย
โอเพชร ตีตึงตีตึงแรงแกนสามสิบห้าดาว
เอาไหมเอาไหมล่ะ อะไรข้างหน้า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 มีข้างหน้ามี
ป้อง
ตัวตัวประตูตัวประตู
แตกหนึ่ง เต็มหัว
ครบอยู่ ครบอยู่ ครบอยู่
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตีคอมโบมึงยิงหัวไอ้ยิงตัวเขาได้ไงเนี่ยใครสอนมาเนี่ย
อะไรมันจะตายอยู่เดี๋ยวอัดตัวมันมันจะตายอยู่เดี๋ยวยิงโดนสองสามเมตรตายแล้ว
ป้อง ดาวหนึ่ง
มันตายแน่มันตายแน่มันมีแววดาวแน่
ใครอ่ะใครอ่ะทีมมันใช่ไหมล่ะ
ตัวตรงไอ้วอลก็มีอ่ะใช่ไหม
ทีมมันใช่ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะกู
เจออยู่เจออยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบ
โอ๊ยมันไม่น็อก
ครบอยู่ ครบอยู่
โอ้เต็งกระบาลไม่น็อกก็โอ้เกม
<laughs> ยิงเหลืองอ่อยก็บอก
เกมทำออกมาไม่ค่อยดีนะครับ หัวแดงเถือกๆเลยครับเมื่อกี้ ยิงก็โปรอะเอาง่ายๆเลย
ไม่ผมอยากจะรู้ว่าสภาพอย่างเงี้ยมีลูกน้องด้วยเหรอฮะ
เอาง่ายก็ครึ่งประเทศอ่ะอันนี้ก็ก็ไม่ได้อยากโม้หรอกแต่มันก็ครึ่งประเทศ
ครึ่งประเทศเลย
เอาง่ายคือเหมือนพวกกูเป็นแก๊งมาเฟียแก๊งใหญ่อ่ะ
สุดจริงสุดยอดเลย
พวกกูพวกกูก็คือแบบกูไม่เคยพ่ายแพ้กับใครอ่ะเล่นอะไรก็ไม่เคยแพ้เล่นอะไรก็ชนะตลอด
ดีแล้ว ดีแล้ว พวกเองสองคนนี่ไม่น่าไฟต่ำนะจริงๆเป็นแบบคบลูกพี่อะไรสมเพศอย่างเงี้ย
วิ่งอย่างเดียว
ฮะ
<laughs> เปล่าครับเปล่า
อันอันอันนี้คือไฟที่สูงที่สุดในโลกแล้วสูงสูงกว่านี้
ใช่เลย
สูงกว่านี้ก็นู่นน่ะนอกอวกาศอ่ะ
ใช่เลย
ยานอ่ะ
โอ้
ต่างดาวนู่นน่ะ
โหยายเข้โคตรสุดคนละโคตร
ไกลไหม
ถ้าสูงนี่ก็
เอา
ดูครับผมผมผมซื้อกางเกงในมาโคตรแพงอ่ะแต่ว่าแม่งก็ต้องเปิดหำสกปรกของสกปรกอะนะไอ้หำของใครนะท่านนะ หำสกปรกอะหำล้านๆนะครับ
อะไรนะ
พูดผิดครับว่าว่าไม่มีอะไร ไม่ได้พูดถึงใครด้วย
อ๋อ
กางเกงในแปดร้อยกว่าบาทอะแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงใครนะ
ครับผมพูดถึงพี่กายอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณคุณพูดถึงพี่กายอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมบอกพี่กายนะถ้าคุณพูดอย่างเงี้ย คุณแบบเชิงแบบแขวะๆเขาไงเขาใช้กางเกงในแพงไงแต่เขาใช้มือหนึ่งนะครับแต่เขาไม่นิยมใช้มือสองกันนะครับขอโทษทีแล้วกันนะครับ คุณผม
ไอ้เหี้ย กูขายทิ้งแล้วไอ้เหี้ยซื้อใหม่กูเอาใหม่ แค่นั้นแหละ
<laughs> ไม่ผมไม่ได้ว่าใครผมแค่แบบพูดลอยๆไง คุณร้อนตัวไปไหนเนี่ยคุณมีของมือสองเหรอคุณก็ไม่มีเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
นะผมอ่ะ ผมนิยมมือหนึ่งครับโทษทีมาเฟีย
ครับเออผมก็รู้ผมแค่แบบพูดพูดลอยๆเฉยคุณคุณจะเรียกรีบร้อนไปไหนอ่ะผมแค่แบบพูดลอยๆเฉยครับผม
วิ่งละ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  เข้าหัว โดนไปหนึ่งร้อยกว่า
น้องหนึ่งน้อง
โอ้ยหัวแตกเลยทีมทีมทีมเอ้ย
พี่น้องแล้ว เหี้ยอะไรอยู่ไปไหนละมึงอยู่ไหนของโลกไปเนี้ย
โอ้ทีมไม่ตามเลยฮะ
มันก็ได้
น้องสองน้องสองน้องสอง
ผมพูดดังขนาดนั้นเหรอ
สองพวกชาเลย
เออเอาแน่เอาแน่
ตาย ได้เลย
ตายตาย
เรียบร้อย
อายุลุก
จริงนะมันไม่แบบ
โอ้อะไรอ่ะเล่นอะไรกันน่ะ อู้
ดูพวกมันดีโอ้
โดนแคมป์ป้อมอ่ะ
เยอะเมตี้นี่ก็เยอะจิ๊บหายเลยไม่เยอะแต่บนป้อมเนี่ยอย่างเยอะ
เออ เต็มเลย
ร้องเพลงมูฟหน่อย มันถ้าถ้าถ้าผมร้องมันจะมันจะลืมต้นฉบับกันหมดนะเอาจริงๆว่าคุณดู
ลืมจริงลืมจริงเสียงโคตรสตีนอ่ะ
อะไรนะ
ฮะเสียงโคตรเพราะเพราะจัด
อะไร
<laughs> ถ้าผมร้องเพลงอ่ะบอกเลยว่านักดนตรีอะไรพวกนั้นอ่ะจะตรงจัสติน
ผมกลัวว่า ปรับกันไปหมด
จะตรงจัสตินบีเบอร์พวกนั้นน่ะน่าจะแบบตกยุคเลยอ่ะท่านผมแบบเป็นดาราร้องเพลงอะไรแบบนั้นจริงไหมจริงไหม
เอาง่ายคือเอาง่ายคือ จัสตินไม่ได้เกิดอ่ะ
ถ้าพี่ร้องเพลงอ่ะนะผมบอกเลยเสียงโหสุดยอดจัดอ่ะนึกว่าเสียงควายออกลูกอ่ะ
ฮะอะไรนะอะไรนี่ชมใช่ไหมนี่
<laughs> นึกว่าเสียงแบบจัด จัสตินบีเบอร์เวอร์ชันสอง นะ
มันก็คล้ายๆกันแต่กูกับจัสตินก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแหละผมผมรู้ผมเข้าใจ
คล้ายกันปะมันก็เหมือนจัสตินเลยแหละเสียงกูอะ
คล้ายๆ เออคล้ายๆควายอ่ะ
เหมือนจัสตินแบบมันมันอันนี้กูไม่ได้อยากจะแบบอวยตัวเองนะแต่แบบแม่งเหมือนเกิดมาเพื่อกูแบบเหมือนเป็นฝาแฝดกันอะหน้าตาก็คล้ายๆกันอะ
นั่นกัน
ครึ่งหลอด
แตก
ครึ่งหลอด กูโดนครึ่งหลอดเฮ้ยปืนไปไหนหมดวะ
แตก
บ้านหลังนี้มันมีปืน drop ไหมวะ
มี Barrett มี Barrett Barrett ใครสนใจเล่นเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวสับโซไม่งั้นจะสับโซ
เดี๋ยวกูจะบอก
เดี๋ยวผมเอง
ปืนหรอก
เดี๋ยวผมสับโซเองเดี๋ยวผมสับโซเอง Barrett อะผมตึง
แม่งกับ สภาพตัวเองจับลูกซองไม่มั่นเลยนะครับผม
ใครนะใคร
ไอ้มองโกอะ
ใครนะ บางบางทีการตอแหลมันก็ไม่ไม่ได้ดีนะครับคนดูผมผมแนะนำนะครับว่า อย่าไปแบบอย่าไปตอแหลเหมือนเหมือนคนเหมือนใครแถวนี้นะครับมันนี่
นั่นนะ
ตายมันตายชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยมันตายแล้วมันตายเดี๋ยวกู
โอ้
โง่
ฆ่า
โง่หลาย
เนี่ยครับคุณดู
ลองโดนปาเป็นระเบิดโดนตัวเอง
ผมปาระเบิดใส่มันเว้ยแม่งแตกไงของแท้จัด
ของแท้จัดเลยนะผมอะ หน้าผมเหมือนจะมีตัวแต่ไม่มีไอ้วอลช่วยหน่อยดิ
เออใช่ช่วยหน่อย <laughs> ได้ช่วยช่วยอยู่ช่วย ช่วยอยู่
ช่วยได้ไหมเนี่ย
ช่วยอยู่
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยอยู่ ยืนอยู่ด้านหลังอยู่นี่ หลังประกบหลังอยู่นี่
ใช่เลย เออดีละ
เออนี่ยืนอยู่ใกล้ๆเลย
เฮ้ยเต็มที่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 
ชุบได้เลยมันเจอ ดาวชุบได้ดาวชุบได้ดาวชุบได้เล่นได้เลย
ชุบได้นะโอเคโอเค
ดาวชุบได้ชุบได้
โอเคครับ ดาวอีกหนึ่ง โอ้ย
ดาวมันก็หมดตี้อะทีมมันอะ ชุบได้ชุบได้
ดาวอีกหนึ่ง ฮู้ฮู้เฮียคมจัดโอ้ยดาวหนึ่งว่ะ ดาวสอง ดาวอีกหนึ่งโอ้โห
ทีมมันดาวห้าหกตัวแล้วนะสภาพไอ้เหี้ย
โอ้ยคมจัด Barrett โหหัวเป็นหัวไม่มีเหลืองครับมีแต่แดงนะครับผม
ไอ้เช่นี่เขาได้นอนบ้างไหมมึงเคยนอนหลับแบบหลับแบบเต็มอิ่มบ้างไหมมันเหมือนแบบจิตหลอนน่ะ มันโดนตัวไหนมาวะมันเหมือนจิตมันหลอนน่ะ
เอ้ยใครมีใครมี Barrett กระบอกหนึ่งเอามาดิใครอะ ข้างล่างมีตัวบ้านไม้สามสิบห้านาฬิกา น่าจะหัวแตก ปังเปี้ยงดาวหนึ่งเต็มหัว ช้ำเลย
เล่นอย่างเล่นอย่างนาน
เยอะมาก
เล็งนานหาอะไรสองวิทำไมหรอ มันยังดาวนะมันยังดาวอยู่นะทีมทีมมันยังดาวอยู่ทีมมันยังดาวอยู่ เหมือนจะมีสิบห้านาฬิกานะผม
เฮ้ยมันไปไวจังวะไอ้เหี้ยนี่ แม่งเอาสักทีสองทีแล้วนะ
ปังเราไปร้อยสามสิบ
ตัวทีว่าระเบิดแม่นไปหน่อย
เดินลุก
ตัวทีตัวทีระเบิดมันคงไปหน่อยทีแล้วกันนะ
ระเบิดคมจริง
ไอ้เหี้ย
คมจริงคมจริงระเบิดอะ เฮ้ยมีตัวมีตัวเฮ้ยเงียบๆปากกันดิมันมีตัวตึงอยู่เนี่ยมันจะบ่นหาอะไรวะเฮ้ยเงียบๆดิ อู้ เออพูดง่ายๆหน่อย เป็นหมาน่ะ <laughs> เปล่าครับพี่มีตัวเนี่ยหน้าผมพี่พี่ชายช่วยหน่อย พี่ชายช่วยน้องหน่อยดิ พี่ช่วยน้องหน่อยดิ
ไม่ช่วยมึงเลยโง่ตายไอ้เหี้ย ตายได้สักดี เอาวันนั้นมานั้นนะ
ไม่ต้องช่วย หลังก็ไม่ต้องสะเอะนะ
เรียกให้ช่วยยังก็หมา แล้วล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาผมเอง
ไม่ไปอยู่แล้วไม่ไปอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ต้องพูดก็ไม่ไปอยู่แล้วไม่ไปอยู่แล้ว
โอเคพี่มันจะเป็นหรอก สภาพอย่างนั้นมาก็มาเป็นภาระ
ก็ไม่ไปอยู่แล้ว
ก็เป็นภาระอยู่แล้วถ้ามาน่ะมันมันไม่ต้องมาหรอกอุ้ย อุ้ยเฮียเต็มเลยมาโรงพยาบาลน่ะ
โอ้สภาพ แต่ตายได้สักดีครับ จะได้หมดเวรหมดกรรมกับมันสักที เหี้ย
เฮ้ยอาจับจับจับพระเจ้า
กรรมตามเวรอยู่นั่นแหละ
พระเจ้า
ตายหกได้สักดี
เฮ้ยมันลงมาแล้ว อ๊บ อุ้ยเต็มเลยเต็มบ้านเลย มาดิ
ตายน่าจะเฮี้ยนอะ ว่าตายน่าจะเฮี้ยนอยู่อะครับ
ล่าง
เพราะเพราะตายท้องกลม
ฮะ มาดิ ให้หมดอะ ให้หมดเลย
ตายก็น่าจะเฮี้ยนนะครับ
ให้หมดเลย
ตายท้องกลมมันเนาะ เวลาคนตายท้องกลมก็จะเฮี้ยนใช่ไหมล่ะ
ขึ้นมา
ให้หมดเลยให้หมดเลยมาดิมาดิมาดิก็มาดิมาโถมเลยมาโถมดิมาโถมกูดิโถมกูดิ
ก็น่าจะเฮี้ยนนะ เป็นคนไม่เถียงคนไม่เคยชอบคนครับ
เฮ้ย ช่วยด้วย
เวลาอะไรผมจะฟังรับฟังตลอดครับ
โดนกูตัวเนี้ยสตาร์ขาด
เวลาเวลาใครเขาพูดอะไรมาผมก็จะแบบรับฟังครับ
เฮ้ยทีม
อ๋อ
เฮ้ยสวยสวยสวยเบอร์สองเบอร์สองโอ้โหรักจัดเลยตอนเนี้ยใครวะพี่รักจัดเลยรักจัดเลยคนเนี้ยรักจัดเลยผมรักจัดเลยชุบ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  ชุบได้ชุบได้ไอคนนี้ผมรักมันจัดผมรักมันจัดเลยพี่ใครวะลูกน้องพี่เหรอ
เออไม่อยู่มึงรักมันนะ
เฮ้ยจะตายเลยจะตายเลยชุบดิเออ เออ ดีมาก ที่หลังไม่ต้องขอบคุณมาก
บอกแล้วก็พอไปไปชุบมันบอกแล้ว
เออไม่ไม่ไม่ผมหยอกเล่นเฉยผมรักจัดเลยตอนเนี้ยไอไอคนเนี้ยโอ้ย เฮ้ยนี่ไม่ไม่เกี่ยวมีตัวให้ทีม โอ้ยโอ้ยเต็มหัวโอ้เก่งเกินอ่ะโหดเกินอ่ะอุสไนเทพเกินอ่ะโอ้สไนเทพเกินอ่ะผมไม่คารวะเลยอ่ะโอ้
ตายแล้ว ผมน่าจะคิดได้แล้วครับคุณ
เฮ้ยเฮ้ยสไนยิงเต็มหัวเลยเหรอมันมันใช่เหรอ มันเกินไปเปล่า เอ้กระป๋อมเขียวฮัลโหล
ว่า
เอ็งเอ็งเอ็งสนใจแบบย้ายข้างมาวะแบบย้ายมาอยู่กับพี่เปล่า
<laughs> อยากยากมาได้
อุ้ย
ฮะ
น้ำล่วง ไม่ทราบว่ามีใครอยากจะล่วงเหมือนน้ำบ้าง
มาดิอยากโดนอ่ะ เอ็งสนใจเปล่า กระป๋อมเขียวเหรอ
ไม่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 
ไปแล้วไปแล้วทุ่มแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
โอ้ เอ็งไปรักมันทำไม
ใจไม่สนใจไม่สนใจ
เถ่า ไอ้เถ่านี่มันมันไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
ไปไว้พวกเราไปเว้ยพวกเราไป ไปเว้ยพวกเราไปมึงไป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 แล้วกูเป็น
หามือ
โง่ เตะออกให้หมด